อย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอครับว่าหากคุณอยากพัฒนาตัวเอง อย่าลืมใส่กิจวัตรการออกกำลังกายของคุณเข้าไปด้วย อย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ยังดี ถ้าหากใครเริ่มสนใจที่จะออกกำลังกาย แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง และไม่มีอุปกรณ์ หรือไม่สะดวกจะไปเข้ายิม วิดีโอนี้จะเป็นคำตอบของคุณเองครับ ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้อยู่ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับว่า คุณอยากมีรูปร่างที่ดีเหมือนกับเจมส์ บอนด์คนไหนบ้าง หรือถ้าไม่ใช่เจมส์ บอนด์ก็อาจจะเป็นนักแสดงหรือนายแบบคนใดคนหนึ่งก็ได้ ที่คุณใฝ่ฝันอยากจะมีรูปร่างที่ดีแบบเขา เพราะนี่คือการตั้งเป้าหมายของการออกกำลังกายให้กับตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายหรือความใฝ่ฝันที่ชัดเจน คุณอาจจะอยากออกกำลังกายเพียงแค่ 2-3 วันแรก หลังจากนั้นคุณก็หมดแรงบันดาลใจและล้มเลิกไปในที่สุด ดังนั้นการตั้งเป้าหมายจึงทำให้คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังทำเพื่ออะไรอยู่นั่นเองครับ ในนวนิยายเจมส์ บอนด์เรื่อง From Russia with Love ของเอียน เฟลมิงได้บรรยายถึงกิจวัตรการออกกำลังกายของเจมส์ บอนด์เอาไว้ ซึ่งผมจะขอสรุปเป็นขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ครับ บอนด์เริ่มต้นการออกกำลังกายของเขาด้วยท่า Push Up ช้าๆ จำนวน 20 ครั้ง โดยค้างไว้ในแต่ละครั้งเพื่อให้กล้ามเนื้อของเขาไม่ได้พัก เมื่อเริ่มล้า บอนด์ก็นอนหงายลำตัวขนานกับพื้น วางมือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว แล้วยกขาขึ้นลงซ้ำๆ จนกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องจะร้องโอดครวญ ซึ่งหมายถึงจนกล้ามเนื้อเริ่มล้านั่นเอง ดังนั้นท่านี้จึงไม่ได้กำหนดจำนวนครั้งเอาไว้ครับ บอนด์ลุกขึ้นยืนตรงแล้วก้มแตะปลายเท้าจำนวน 20 ครั้ง ท่านี้ดูเหมือนจะง่าย แต่อย่าลืมว่าขณะที่ก้มแตะปลายเท้า ขาของคุณต้องเหยียดตรงอยู่เสมอ ซึ่งในความเป็นจริงก็อาจจะมีใครหลายๆคนที่ยังแตะไม่ถึงปลายเท้าอยู่ นั่นไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับ ก้มตัวลงเท่าที่ไหวก็พอ จากนั้นบอนด์ก็ออกกำลังกายแขนและหน้าอกต่อ ซึ่งในนวนิยายไม่ได้มีการบรรยายไว้ว่าเป็นท่าอะไร เลยเดาว่าน่าจะเป็นท่า tricep dip ครับ ท่านี้อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นเก้าอี้ที่มีความแข็งแรง หรือม้านั่งสักตัว ย่อและยกลำตัว โดยใช้กล้ามเนื้อต้นแขนและหัวไหล่เป็นหลัก ทำจำนวน 20 ครั้งครับ จากนั้นบอนด์ก็บริหารปอดด้วยการหายใจเข้าลึกๆ จนรู้สึกเวียนหัว และปิดท้ายด้วยการอาบน้ำอุ่น ก่อนจะเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นจัดเป็นเวลา 5 นาทีครับ หากใครอยากจะออกกำลังกายตามแบบเจมส์ บอนด์ในนวนิยาย ผมคิดว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมการออกกำลังกายกล้ามเนื้อขาเข้าไปด้วย เพราะกล้ามเนื้อส่วนนี้ก็มีความสำคัญและไม่ควรละเลย ซึ่งผมก็ขอแนะนำเป็นท่าสควอตครับ เพราะเป็นท่าพื้นฐานที่ทำตามได้ไม่ยาก และช่วยบริหารกล้ามเนื้อส่วนล่างได้เป็นอย่างดี โดยจะออกกำลังกายท่านี้หลังจากท่า tricep dip ก็ได้จำนวน 10-15 ครั้งครับ ในขั้นเริ่มต้นผมอยากให้คุณออกกำลังกายอย่างน้อยจำนวน 3 เซตครับ เผื่อใครสงสัยว่าคืออะไร เมื่อคุณออกกำลังกายครบทุกท่าตามที่ผมได้บอกไป จะเท่ากับเป็น 1 เซต จากนั้นก็พักราวๆ 1-2 นาที แล้วก็เริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าสุดท้ายอีกครั้ง ก็นับเป็นเซตที่ 2 ครับ พอเริ่มแข็งแรงและอยู่ตัวมากขึ้น ก็เพิ่มจาก 3 เซตเป็น 5 เซต หรือจะเพิ่มเป็นจำนวนกี่เซตก็ได้ครับ ตามระยะเวลาที่คุณกำหนดเอาไว้ หากคุณเพิ่งเริ่มออกกำลังกายเป็นครั้งแรก ในแต่ละท่าคุณอาจไม่จำเป็นต้องทำให้ครบตามจำนวนที่ผมบอกก็ได้ เช่นท่า Push Up อาจจะเริ่มจากจำนวน 10 ครั้งก่อน แล้วค่อยเพิ่มระดับจำนวนหรือความยากขึ้นในภายหลังก็ได้ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องอดทนและใจเย็นกับมัน เพราะผลลัพธ์ของสุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา จงอาศัยความมีวินัยและเป้าหมายที่ตั้งไว้ เพื่อกระตุ้นให้คุณออกกำลังกาย หากอาศัยแรงบันดาลใจ คุณจะทำได้ไม่นานและอาจล้มเลิกได้ในสักวันหนึ่ง ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่อยากออกกำลังกายและพัฒนาตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ